สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะไปไหนกันคะ ไปสวนหญ้าใช่ไหมคะ เนี่ยบ้านไอ้แก้ว ข้างล่าง ยื่นเลยเหรอ ธรรมชาติบนภูเขานะคะ เราจะไปสวนของยายมะโซกันค่ะ ดูนะคะสวนนี้เขาจะมีผักคะน้า เห็นไหมสวยมากเลยเนาะ
อืม
นี่นะคะ ผักคะน้า
ต้นอะไรคะน้าเหรอ
คะน้าเขาตัดไปแล้วละหลายรอบแล้วเนี่ย ดู นี่สวนมามิสุนะคะ
ใช้เวลากี่อาทิตย์
โอ้ยนานกว่าเขาจะดูแลกันได้ขนาดนี้
ปะกี่เดือน
นี่นะคะสวนมะโซอยู่นี่นะคะ
กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามด้วยค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ
ค่ะ วันนี้นะคะมา สวนของมะโซนะคะพามาชมสวนผักของแม่นะคะเพื่อนๆเดี๋ยวมาให้ดูนะคะว่ามีผักอะไรบ้างนะคะในสวนของแม่นะคะ ก็จะเป็น คะน้านะคะตอนนี้ต้นคะน้านะคะใหญ่มากนะคะเพื่อนๆนี่นะคะ ดูนะคะนี่เป็นยอดคะน้านะคะเราตัดยอดขายนะคะ ตอนนี้สวยมากนะคะเพื่อนๆนี่นะคะ ต้องดูฝั่งนี้นะคะ ฝั่งนี้สวยมาก แม่ตัดขายบ้างแล้วนะคะแม่ตัดขายบ้างแล้วนะคะเพื่อนๆนี่นะคะดูนะคะแต่ละต้นใหญ่มาก ตันมาก โอ้ my god นี่นะคะอันนี้ลงไว้ใหม่นะคะ คือถ้าฝั่งนู้นเริ่มแก่ฝั่งนี้ก็จะเริ่มตัดได้แล้วนะคะลงเป็นล็อตๆนะคะ ก็จะมีต้น คะน้ามะเขือเทศนะคะ ตรงนี้แม่ก็ลงไว้เยอะนะคะอันนี้คือแปลงหมดเลยนะคะเพื่อนๆที่เนมเดินดูอยู่นี่คือแปลงใหม่นะคะ อันนี้คือคะน้าที่ลงไว้แปลงใหม่แปลงฝั่งนู้นจะเป็นแปลงที่ลงไว้เก่าแล้วนะคะ อุ้ยระวังลื่นลูก
มายืน
นี่
หนูไม่โต
นะคะอันนี้จะเป็นเรือนเพาะชำเล็กๆนะคะ เรือนเพาะชำแม่นะคะ มีผักชีอันนี้เป็นผักกาดสลัดนะคะผักสลัด
ปากกา ที่มาระวังโดนอ่ะ
อันนี้เป็นกวางตุ้ง
ใช่
นี่นะคะ
โอ้
เดี๋ยวพอคะน้าหมดนะคะพอคะน้าหมดแม่ก็จะลงมะเขือเทศนะคะ
ผักแม่ก็ยังใหญ่มากเลย
นี่นะคะ
อันนี้อ้วนด้วย
ค่ะ นี่
เฮ้ยไปกินโนโตะ
ระวังลื่นลูก นะคะเราก็จะมีต้นพวกต้น ทุเรียนแซมไว้นะคะ เห็นไหมคะอันนี้จะเป็นถั่วนะคะถั่วหมดเลย
โห มาแล้
มะเขือเทศนะคะ
ว แล้วหนูมานั่งงงอย่างนั้นนะ
นี่นะคะ
โอ้ยฉันมา
อันนี้คะน้าล็อต 2อันนี้น่าจะเป็นล็อต3นะคะแปลงนี้น่าจะเป็นคะน้าล็อต 3
ไหม ใช่เรานั่งกันโอเค
นะคะ กระต๊อบน้อยค่ะกระต๊อบน้อยของแม่
เหนื่อยอ่ะ
มีกระต๊อบน้อยของแม่ฝั่งนู้นน่าจะเป็นมะเขือเทศนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวนะคะ
เหนื่อย
นี่แม่เพาะมะเขือเทศไว้นะคะ ฝั่งนี้
หายไปไหนอ่ะ อยู่ข้างบนอ่ะ
นี่นะคะ นี่จะเป็นมะเขือเทศนะคะฝั่งนี้
พ่อจะไว้
จะเป็นฝั่งมะเขือเทศนะคะ
หัวหนูอ่ะ
ตัวนี้จะเป็นกระชายไอ้ขิง ข่านะคะ ตัวนี้จะเป็
อย่าเหยียบตรงนี้นะ
นขมิ้นนี่
เหยียบได้
ขมิ้น
อย่าเหยียบเขาปลูกเอาไว้อยู่
เนี่ยค่ะอันนี้จะเป็นขมิ้นนะคะ
ไปสิ
ขมิ้นขาวเห็นไหมคะ หอมมากขมิ้นขาว นี่นะคะก็พาเพื่อนๆนะคะพามาชมสวนของมะโซนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะเพื่อนๆก็อันนี้คือต้นบอนนะคะบอนม่วงนะคะ
เหยียบได้จริ งๆ
บอนม่วงอันนี้คือต้นกระเจี๊ยบ ก็มีเรื่อยๆนะคะมีเยอะนะคะแม่ก็จะปลูกทุกปีแบบนี้นะคะ ดูผักนะคะ ปีหน้าน่าจะลงสตรอเบอรี่นะคะเพื่อนๆปีนี้เรากำลังเพาะสตรอเบอรี่นะคะปีหน้าเราจะลงสตรอเบอรี่นะคะ
ใช่ ใช่ สตรอเบอรี่
ใช่ค่ะปีหน้าเราจะลงสตรอเบอรี่นะคะ
สตรอเบอรี่สตรอเบอรี่
นี่นะคะ
เราขึ้นไปข้างบนไหวป่ะ
โหแม่ปลูกผักสวยมากนะคะ อันนี้เป็นต้นลองกองนะคะ ต้นลองกองนะคะเพื่อนๆนี่นะคะ นี่ต้นสับปะรดนะคะ เยอะมาก โอเคนะคะก็พาเพื่อนๆมาชมแล้วนะคะผักคะน้านะคะกวางตุ้งก็ยังไม่ค่อยใหญ่นะคะ ตอนนี้ผักคะน้าเริ่มตัดได้แล้วนะคะกำลังสวยนะคะตอนนี้แม่ขายแค่กิโลละ60 บาทนะคะยอดคะน้านะคะ
อย่างกะหล่ำปีไม่ใช่ที่มาเราดูทางนี้
นี่นะคะ โอเคค่ะ วันนี้พาชมนะคะ วันนี้มากับเจ้าแสบนะคะ มากับแสบสองนะคะ นี่ มาพามาชมสวนคุณยายนะคะ
อันนี้ใหญ่มากเลย
นี่
อันนี้ใหญ่ด้วย
นะคะใหญ่มากเลยค่ะ
อันนี้ใหญ่
ไหนอันนี้เขาเรียกว่าต้นอะไรลูก
ต้น
ผักอะไรคะ
ผักคะน้าคะน้าค่ะ
โอ้โห สุดยอดเลยค่ะ
โอ้อันนี้ใหญ่มาก
โอเคค่ะ
อันนี้ใหญ่มาก อันนี้ใหญ่ค่ะ
ลำใหญ่มากอ๋อใหญ่เลยเหรอลูก
โอ้อันนี้ก็อ้วนปุ๊บเลย
โอเคค่ะ bye bye ค่ะก่อนลูก bye bye วันใหม่ bye bye ลูก bye bye อย่าลืม
กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามด้วย
จุ๊บจุ๊บค่ะ
จุ๊บจุ๊บค่ะ มาใหม่ไปนะคะกันเถอะเหนื่อยมากอ่ะ
อย่าลืมนะคะ อย่าลืมมาเที่ยวสวนมะโซกันนะคะ สวนมะโซจะมีผักคะน้านะคะ ใหญ่ ๆนะคะ ตอนนี้นะคะ ตอนนี้มะโซมีผักคะน้าขายแล้วนะคะ โลละ60 บาทนะคะ ยอดคะน้านะคะ สวยๆนะคะ อย่าลืมนะคะ มาอุดหนุนกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามด้วยค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ